ใบงาน ชั้นอนุบาลสาม หน่วย เสียงรอบตัว สอนวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนเลขที่มุมบนขวามือด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายสีสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง อ่า เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้สิคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะ เก่งมากค่ะ ภาพแรกภาพลำโพงนั่นเอง แต่เอ๊ะ ภาพลำโพง ลำโพงมีเสียงไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ลำโพงมีเสียง เด็กๆก็พอจะเข้าใจแล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาอวดคุณครู และเพื่อนๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ